สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จีรวรรณนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ผลไม้ปิดออเดอร์ให้กับสองสาวนะคะ ประกายแก้วกับใบเฟิร์นนะคะ วันนี้อากาศฝนตกนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่คะ ก็กลับมาจากปลูกหญ้านะคะ เตรียมตัวนะคะสองสาวก็รออยู่ทางบ้านนะคะ สงสัยจะหิวกันแล้วนะคะ ผลไม้ 20 ตะกร้านะคะ จากออเดอร์จากเมื่อวานนี้นะคะ ผลไม้ไม่หมดนะคะ น้องควานก็นำมาเปิดไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่จิรวรรณนะคะ วันนี้มัวแต่ไปปลูกหญ้านะคะ กลับมาก็ค่ำแล้วนะคะ เตรียมตัวนะคะ <laughs> มืดแล้วนะคะ บ้านสองสาวไม่มีไฟนะคะ ยังไม่ได้ติดไฟนะคะ ประกายแก้วขอบคุณค่ะก่อน จ้าก่อน จ้า โอ๊ยประกายไม่ได้ยินเสียงพี่ควานนะคะ คุณแม่คะ ให้น้องเลยนะคะ วันนี้มีแต่กล้วยประกายแก้วจะงอนนะคะ ไม่มีอ้อยนะคะ เลือกหาอ้อยก่อนนะคะ คุณแม่คะ <laughs> หาอ้อย ไม่มีอ้อยก็ต้องกินแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้หิวแล้วนะคะ รอจนตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะคะ ก็เป็นออเดอร์นะคะ ที่เหลือจากเมื่อวานนี้นะคะ น้องขวัญก็นำมาสู้ใหม่วันนี้นะคะ ขอบคุณคุณแม่จิรวรรณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะช่วยนะคะ ปิดออเดอร์นะคะ ให้กับเราในวันนี้นะคะ ผลไม้ 20 ตะกร้านะคะ เป็นกล้วย 20 ตะกร้านะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะมีอ้อยนะคะ คุณแม่คะวันนี้ ประกายแก้วกล้วยล้วนๆเลยนะคะ วันนี้ น้องก็จะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ <laughs> หิวนะคะ คงจะรอน้องควานนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วน้องควานก็มัวแต่ไปปลูกหญ้านะคะ ไปปลูกหญ้าก็เอาหญ้ากองไว้เอาหญ้าแล้วก็เอาสับปะรดกองไว้ให้น้องนะคะ กลับมาเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยมาป้อนนะคะออเดอร์จากคุณแม่จิรวรรณนะคะ 20 ตะกร้าที่ท่านเมตตานะคะ ปิดเอาไว้ให้กับสองสาวนะคะ ก็ขอให้คุณแม่จิรวรรณนะคะ ท่านร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้กิจการงานของท่านเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ยฝนก็ตกอยู่นะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะคะ ฝนตกแบบนี้มาหลายวันแล้วนะคะ เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ในแต่ละวันอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยนะคะ ทั้งฝนตกทั้งฟ้าร้องนะคะ แล้วก็บางวันก็แดดออกนะคะ บางวันตอนเช้าแดดออกกลางคืนฝนตกเหมือนวันนี้นะคะ ตอนเช้าแดดเปรี้ยงเลยนะคะ น้องขวัญไปปลูกหญ้าพอบ่ายมานะคะ ก็ครึ้มๆแล้วก็ฝนตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็ฝนตกนะคะ วันนี้กล้องน้องควานจะไม่ค่อยโฟกัสนะคะ คุณแม่คะเพราะว่าตอนมืด <laughs> โทรศัพท์น้องควานจะไม่ค่อยโฟกัสนะคะ <laughs> ประกายทิ้งกล้วยไว้แล้ว งอนหรือเปล่าคะไม่มีอ้อยพรุ่งนี้ วันนี้ก็ไปดูอ้อยไปดูแปลงอ้อยแล้วนะคะ ตอนเช้าแต่ว่าเราก็คิดว่าคงสู้ราคาไม่ไหวนะคะ ก็เลย เดี๋ยวจะรอสั่งเป็นรายย่อยดีกว่านะคะ คือ4มัด100คะแนนนะคะแต่อันนี้แปลงหนึ่ง3,500คะแนนนะคะ แต่เราไปดูแปลงอ้อยแล้วก็รู้สึกว่าจะสู้ราคาไม่ไหวนะคะ เอาเลยอดทนไปก่อนนะคะประกายทานกล้วยไปก่อนนะคะ ออเดอร์กล้วยในวันนี้ก็จะนำไปต่อทุนนะคะ ต่อยอดซื้ออ้อยในวันพรุ่งนี้ แล้วก็นำไปซื้อกล้วยในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เก็บสะสมไว้ซื้อแปลงหญ้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่จิรวรรณตอนนี้พี่ควานสั่ง ส่องไปหาพี่ใบเฟิร์นหน่อย <laughs> พี่ใบเฟิร์น โอ้อร่อยแท้พี่ใบเฟิร์นบ้านสองสาวยังไม่ได้ติดไฟนะคะ คุณแม่คะ ก็ ฝนตกแบบนี้นะคะ ก็กลัวอันตรายนะคะ ติดไฟก็กลัวฝนสาดเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะทำให้ กลัวไฟดูดเนาะ เราก็เลยว่าจะเก็บคะแนนนะคะ ไปซื้อไฟโซลาร์เซลล์นะคะ มาติดสัก2หลอดนะคะ เชือกละ1หลอดนะคะ แต่ตอนนี้ก็นะคะเป็นแค่โครงการนะคะ ยังไม่มีโครงการ <laughs> เพราะว่ามีอีกหลายอย่างที่เราต้องทำนะคะ คือหลักๆเลยคือเน้นเรื่องอาหารก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ อาหารขาดแคลน แต่ตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนนะคะ แล้วก็เรากำลังทำการปลูกหญ้าให้กับสองสาวนะคะ ในพื้นที่2ไร่ที่นะคะ มีทางโครงการนะคะ ทางอบต.ได้แจกพื้นที่ไว้ให้นะคะ บ้านประกายแก้วก็ได้2ไร่นะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมการปลูกหญ้านะคะ หวังว่าฝนตกแบบนี้หวังว่าหญ้าของเราจะอุดมสมบูรณ์นะคะ เกิดไวนะคะ โตไว ทันให้สองสาวได้รับประทานกันนะคะ <laughs> ตอนนี้รอให้พี่ใบเฟิร์นกับน้องประกายแก้วทานกล้วยหมดนะคะ ขอบคุณผลไม้หวานๆนะคะ จากคุณแม่จิรวรรณนะคะ ที่ท่านเมตตาเข้ามานะคะ ขอให้คุณแม่ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ คุณแม่คะเพราะว่า ไปปลูกหญ้ากลับมาเหนื่อยๆนะคะ คุณแม่ก็มาช่วยนะคะ ปิดออเดอร์ในวันนี้ น้องขวัญก็จะได้พักผ่อนนะคะ ถ้าผลไม้ไม่หมดในวันนี้น้องขวัญคงต้องได้อยู่ดึกต่อนะคะ เอาพี่ควาน เอาอันนี้ไปไหนไฟฉาย มือตื้อๆเลยนะคะ ว่าจะมาเตรียมผลไม้ให้ทันก่อนนะคะ แต่ก็มีภารกิจหลายอย่างนะคะ แต่ละวันนะคะ ช่วงนี้ก็จะหลายอย่างหน่อยนะคะ เพราะว่าหาพันธุ์หญ้าหาแปลงหญ้า ปลูกหญ้าด้วยนะคะ ทั้งหาพันธุ์หญ้าหาซื้อหญ้า ซื้ออ้อยนะคะ อ้อยก็หมดนะคะ โอ้ยหมดทุกอย่างเลยนะคะ โอ้ส่องไปหาประกายหมดหรือยัง โอ้ยประกายข้ามตะกร้าแล้ว ประกายความตะกร้าแล้วนะคะ เอาเทให้เขาเลยเดี๋ยวเขาก็กินเองตอนกลางคืน เพราะว่าถ้าเขาเอาใส่ตะกร้าอย่างนี้เขาไม่ถนัดนะคะ คุณแม่คะเขาชอบเทนะคะประกาย แล้วเขาก็จะเก็บทานกว่าจะนอนนะคะ ประมาณ5 ทุ่มนะคะ ก็จะเก็บอาหารทานไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ พี่เฟิร์นบอกฝันดีแม่ๆก่อนวันนี้นะคะ ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกนะคะ อากาศชุ่มฉ่ำนะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ กันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณคุณแม่จีรวรรณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้น้องขวัญขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะป้อนผลไม้ให้สองสาวอิ่มท้องแล้วก็จะปล่อยให้เขาพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็คงหลับนะคะ เดี๋ยวเขาก็คงนอนนะคะ เพราะว่าอากาศดีนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่จิรวรรณมากๆนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ